แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ข่าวดีจากออมสินอีกแล้วนะคะ ออมสินปล่อยสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ ให้กู้ สองแสน บาทผ่อนนาน แปด ปี และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาดูรายละเอียดสินเชื่อกันนะคะ จุดเด่นของสินเชื่อนี้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพหรือชำระหนี้สินอื่นๆนะคะ รายละเอียดสินเชื่อนะคะจำนวนเงินให้กู้ ให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืน ไม่เกินรายละ สองแสน บาท ทั้งนี้เมื่อรวมจำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิมของสินเชื่อ โครงการธนาคารประชาชนทุกประเภท กับจำนวนเงินที่ขอกู้ในครั้งนี้ ณ วันที่ทำนิติกรรมสัญญาต้องไม่เกิน สองแสน บาทต่อรายนะคะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้กรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้ให้เป็นไปตามประกาศกำหนด การชำระเงินกู้นะคะ ระยะเวลาชำระเงินกู้ ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาทชำระคืนภายใน สาม ปี หรือ สามสิบหก งวด ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปจนถึง หนึ่งแสน บาทนะคะชำระคืนภายใน ห้า ปี หรือ หกสิบ งวด รายละ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปจนถึง สองแสน บาทชำระคืนภายใน แปด ปี หรือ เก้าสิบหก งวด วิธีการคำนวณการชำระคืนเงินนะคะชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นรายเดือน การคำนวณชำระหนี้แบบอัตราดอกเบี้ยคงที่นะคะ ทีนี้มาดูรายละเอียดการสมัครคุณสมบัติเบื้องต้นกันนะคะ เป็นผู้มีรายได้ประจำเช่นกลุ่มลูกจ้างพนักงานโรงงานบริษัทเอกชนข้าราชการรัฐวิสาหกิจที่มีรายได้น้อย กรณีกู้ผ่านหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ต้องมีอายุงานตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป กรณีเป็นบริษัทเอกชนต้องมีอายุงานตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไป เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ที่แน่นอนสามารถติดต่อได้ เปิดบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกหน้าสาขาที่ยื่นขอกู้เงิน หน่วยงานเป็นผู้ประสานงานควบคุมดูแล การหักเงินเดือนหรือเงินอันพึงได้ และเก็บรวบรวมเงินชำระหนี้ค่างวดของผู้กู้ ในสังกัดของหน่วยงานนำส่งธนาคารนะคะ ไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสิน อัปเดตล่าสุดออมสินปล่อยสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ ให้กู้สูงสุด สองแสน บาทผ่อนนาน แปด ปี หรือ เก้าสิบหก งวดนะคะ